สวัสดีครับผม A and N Channel ครับทุกคนครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานเฟย่ามาร์ทนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตรายได้ทั้งสองสาขานั่นแหละครับเพราะว่าผมทำถูกดีสองสาขาเนาะสาขาที่หนึ่งเป็นโชควิทยาพาณิชย์นะครับสาขาที่สองเป็นเฟย่ามาร์ทนะครับแต่สถานที่ถ่ายทำวันนี้ครับเป็นสาขาสองนะครับเฟย่ามาร์ทเพราะส่วนใหญ่ผมจะอยู่ที่เฟย่ามาร์ทนะครับผมสาขาแรกก็คือคุณแม่ดูแลนะครับกับลูกจ้างหนึ่งคนนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตรายได้นะครับเทียบสองสาขาต่อเนื่องนะครับจากคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ทาง เอฟ ซี นะครับได้บางท่านนะครับได้มีการอยากให้ทำต่อนะครับผมก็จะทำต่อไปอีกนะครับในเรื่องของคลิปรายได้ผมจะก็เลยทำเป็น feel แบบเปรียบเทียบนะครับสองสาขานะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ในคลิปตรงนี้ครับเป็นรายได้เฉพาะร้านของผมเองนะครับมันมีร้านที่อาจจะได้มากกว่านี้หรือว่าอาจจะได้น้อยกว่านี้นะครับแต่ก็ต้องสู้ๆนะครับผมก็ตามพื้นที่ตามบริบทตามชุมชนนะครับของถ้าเกิดชุมชนทำเลดีหน่อยก็จะยอดขายสูงเป็นธรรมดานะครับก่อนที่จะไปรับฟังรับชมนะครับก็ฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์รัวๆให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับและก็ขอกันทุกคลิปนะครับผมว่าที่ partner ท่านไหนนะครับที่ตัดสินใจสมัครเข้าร่วมเป็น partner กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับตอนสมัครและตอนเซ็นสัญญานะครับผมตอนสมัครหรือตอนเซ็นสัญญานะครับผมก็รบกวนนะครับเขียนร้านแนะนำให้หน่อยนะครับ ถ้าเป็นสมัครนะครับพิมพ์คำว่าสมัครนะครับตอนไปเซ็นสัญญาเขียนนะครับผมจะเป็นโชคยาพาณิชย์หรือว่าเฟย่ามาร์ทก็ดีนะครับสองสาขานี้ของผมนะครับก็เขียนสาขาไหนก็ได้นะครับสาขาที่หนึ่งนะครับโชควิทยาพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์ ที เอช ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะครับสาขาที่สองนะครับเฟย่ามาร์ท ที เอช ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก สี่ ห้า นะครับผมก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าท่านไหนใส่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับอยู่ที่หน้าจอเลยนะครับผมก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับดูแลกันยาวๆนะครับเปิดร้านแล้วนะครับเจอปัญหาอะไรก็พูดคุยกันผมก็จะมีกลุ่มไลน์นะครับส่วนตัวนะครับที่จะดึงทุกท่านเข้าไปนะครับที่รับเฉพาะนะครับท่านที่ใส่เครดิตให้เท่านั้นนะครับผมรายได้นะครับของเดือนนี้นะครับเดือนมกรานะครับเข้าวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับผมก็สาขาหนึ่งนะครับยอดขาย ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบหก บาทแล้วก็สาขาที่สองนะครับยอดขาย สามแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับเฉลี่ยยอดขายต่อวันสาขาที่หนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับกว่าๆนะครับสาขาที่สอง หมื่นสองพัน นิดๆนะครับผมกำไรปันผลนะครับอ่าหลังก่อนหักนะครับก่อนหักกับ ที ดี นะครับสาขาหนึ่ง หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับสาขาที่สองนะครับ สี่หมื่นเจ็ดหมื่นหกพัน เอ้ย สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย กว่าบาทนะครับผมอ่ะมาดูเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ของการขายนะครับคือยอดขายนะครับเราได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับตามที่บริษัทเคลมไว้ว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะสาขาหนึ่งเดือนนี้ไม่ถึงนะครับก็ปริ่มๆเนาะ สิบเอ็ดจุดเก้า อาจจะเป็นเพราะช่วงปีใหม่คือยกลังเยอะนะครับแอลกอฮอล์เยอะนะครับถ้าถ้าขายแอลกอฮอล์เยอะเนี่ยก็คือโอกาสที่ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ยแทบจะลำบากนะครับไม่ใช่ไม่มีนะแทบจะลำบากเลยนะครับ สาขาที่สองนะครับอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับก็สาขาที่สองก็ แอลกอฮอล์ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของ ของใช้ทั่วไปนะครับของใช้ทั่วไปนี่ก็คือปันผลกำไรจะเยอะนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับหักส่วนแบ่งของ ที ดี นะครับสาขาหนึ่งหักไป หนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบเก้า บาท สาขาสองหักไป เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับการหักก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามยอดขายที่เราได้เนาะนะครับมาดู แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราที่ได้นะครับสาขาหนึ่งได้ไป ห้าหมื่นแปดพัน กว่าๆนะครับแล้วก็สาขาสอง สี่หมื่นสี่ร้อย กว่าๆนะครับผม มาดูค่าใช้จ่ายบ้างนะครับค่าใช้จ่ายที่เราต้องรับผิดชอบนะครับเป็นค่าเน็ตค่าถุงค่าปรับแล้วก็ภาษีหักหน้าที่จ่ายตัวภาษีหักหน้าที่จ่ายนี้สามารถเป็นลดหย่อนภาษีได้ในช่วงกลางปีปลายปีนะครับผมก็ผมก็มารวมไว้ก่อนนะครับเอามารวมเป็นค่าใช้จ่ายไว้ก่อนนะครับเอามารวมไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปหักคืนทีหลังนะครับเอาก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วกันเนาะก็มารวมไว้ก่อนนะครับ สาขาหนึ่ง ห้าร้อยสามสิบแปด บาทค่าใช้จ่ายเดือนเดือนมกราเพราะว่าไม่มีการสั่งถุงสั่งกระดาษปริ้นอะไรทั้งทั้งสั่งสั่งอยู่สั่งกระดาษปริ้นอยู่นะครับสามร้อยกว่าบาทแล้วก็มีค่าภาษีแต่แปลกใจว่าเอ๊ะค่าเน็ตหายไปไหนนะครับ ค่า ค่าค่าเน็ตไม่ ไม่ไม่ปรากฏในบิลนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยถามบริษัทอีกทีนึงนะครับเอ๊ะหรือว่าเขาจ่ายให้เราอันนี้ไม่ทราบเนาะนะครับเดี๋ยวไปถามนะครับแล้วก็มาดูฝั่งเฟยามาร์ทนะครับ หกพันห้าสิบห้า ก็คือตัวนี้ขอชี้แจงอย่างนี้อ่าสาขาสองเนี่ยทำไมมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับตอนเปิดร้านแรกๆทุกร้านนะครับจะโดนในส่วนของค่าอุปกรณ์นะครับค่าทางดับเพลิงตะกร้าผ้าคลุมอะไรต่างๆนะครับก็คือทางบริษัทไม่ได้ฟรีนะทางบริษัทเก็บแต่ว่าเดือนแรกเนี่ย ปกติมันจะหักเดือนแรกซึ่งมันทำให้หลายๆ partner หลายๆร้านติดลบบริษัทก็เลยขยับมาหักเดือนที่สองนะครับซึ่งเดือนที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับทางเขาไม่ได้หักเขาก็เลยมาหักเดือนนี้นะครับมันก็เลยยอดเยอะหน่อยนะครับดูในส่วนของเหลือหักจากทีดีแล้วนะครับทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายได้ที่เข้ามาหาเราแล้วเราก็ไปหักค่าใช้จ่ายของเราต่อนะครับ สาขาหนึ่งจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับแล้วก็สาขาสองอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับผม ต่อมามาดูค่าใช้จ่ายฝั่งเราบ้างนะครับค่าใช้จ่ายฝั่งเรามีอะไรบ้างนะครับ ก็สาขาหนึ่งนะครับจะมีค่าผ่อนธนาคารอยู่ที่เดือนละ เก้าพันสี่ร้อย นะครับสาขาสองไม่มีนะครับ ก็จะมีในส่วนของในส่วนอื่นที่ผม ที่ผมได้ไปหาจากแหล่งกู้อื่นมานะครับก็ไม่ได้ถูกมานำมาคิดในส่วนนี้นะครับก็อาจไปคิดในก้อนอื่นนะครับค่าจ้างนะครับผมค่าจ้างของสาขาหนึ่งอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็สาขาสองที่ แปดพันแปดร้อย แต่หลายท่านก็ที่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมสาขาสองแพงกว่าก็คือสาขาสองเนี่ยครับก็คือส่วนใหญ่เนาะลูกจ้างอยู่ที่ร้านประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผมทำงานประจำเนาะผมก็มาเปิดร้านแค่ประมาณตีห้าหกโมงแล้วกันหกโมงถึงเจ็ดโมงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มาเฝ้าหลังจากสิบแปดนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือส่วนใหญ่ก็คือลูกจ้างอยู่ร้านนะก็จ้างเขาแพงกว่านะครับสาขาหนึ่งสาขาหนึ่งเนี่ย ก็ก็มีคุณแม่อยู่ด้วยนะครับ คุณแม่ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็มีการเฝ้าร่วมร่วมกันนะครับ ก็อาจจะ หกสิบ สี่สิบ หรือบางทีก็ ห้าสิบ ห้าสิบ อะไรอย่างนี้นะครับ ในเปอร์เซ็นต์ในแต่ละวันเนาะนะครับ ในการเฝ้าร้านนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ มาดูค่าไฟกันบ้างนะครับ ค่าไฟสาขาหนึ่งอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสอง บาทนะครับ สาขาสอง สองพันเก้าร้อยนะครับ สาขาสองเนี่ยนะครับใช้ทั้งร้านแล้วก็ใช้บ้านรวมรวมด้วยนะครับ บ้านอีกหลังหนึ่งเป็นร้านอ่าก็เปิดแอร์บ้างแล้วมีอ่ามีการทำกับข้าวบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เลยสูงกว่าสาขาหนึ่งแต่สาขาหนึ่งนี่ก็คือใช้ที่ร้านเพียวๆเลยไม่ได้ร่วมกับใครนะครับ โอเคมาดูค่าน้ำสาขาหนึ่ง ห้าสิบ บาท สาขาสอง สี่สิบห้า บาทนะครับ มาดูภาษีแวตนะครับตอนภาษีแวตผมกะประมาณคร่าวๆเพราะว่าใบสรุปภาษีซื้อขายยังไม่ออกนะมันจะออกประมาณวันที่สิบนะครับของทุกๆเดือนเนาะวันนี้วันที่เจ็ดมันยังไม่ออกนะครับผมก็เลยประมาณเอานะครับจากที่เคยจ่ายมานะครับสาขาหนึ่งจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย สาขาสองอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะอยู่ตามก็คือมันแปรผันตามยอดขายนะครับภาษีภาษีซื้อขายนะครับผม มาดู รวมหักนะครับรวมหักทั้งสิ้นที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับสาขาหนึ่งค่าจ่ายอยู่ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับสาขาสองอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ อ่ะเอายอดที่เราได้นะครับมาลบค่าใช้จ่ายมันก็จะเหลือยอดสุทธิอยู่ที่สาขาหนึ่ง สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้า บาทสาขาสองจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ อ่ะมาหักมาดูค่าแรงตัวเองนะครับเฉลี่ยต่อวันนะครับสาขาหนึ่งจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า บาทนะครับแล้วก็สาขาสองอยู่ที่ห้าร้อยแปด บาทเดือนนี้สาขาสองได้น้อยหน่อยเพราะว่ายอดหักมันเยอะนะครับผมก็เลยอ่ะเอาแค่นี้ขอแค่ไม่ติดลบก็พอนะครับผมก็ยังพูดเสมอนะก็คือการทำร้านถูกดีเนี่ยผมทำเป็นอาชีพเสริมนะครับไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักนะครับผมก็มีรายได้หลายทางนะครับย่อมดีกว่าทางเดียวเสมอนะทุกท่านผมจะพูดคำนี้อยู่เสมอในในหลายๆคลิปผมก็พูดนะครับเพราะว่าการที่จะเอารายได้ของร้านถูกดีนะครับไป อ่าเขาเรียกว่าไปใช้งวดบ้านไปใช้งวดรถอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ค่อยไม่ใช่อาจจะไม่ค่อยอาจจะไม่พอเลยแหละนะครับอาจจะไม่พอนะครับเพราะลำพังตัวเขาเองเขายังเลี้ยงตัวเขาแบบ จะอาจจะไม่รอดอะนะครับในส่วนของร้านถูกดีเนาะ ก็การทำเองดีที่สุดแน่ๆก็คือผมจะตอบทุกท่านเลยก็คือการทำเองดีที่สุดเนาะก็นั่นแหละนะครับการที่มาหายใจร่วมกับคนอื่นต้องยอมรับเงื่อนไขและกฎระเบียบต่างๆนะครับในเรื่องในเรื่องในเรื่องของการทำร้านถูกดีนะครับมีกฎมีเกณฑ์มีค่าปรับล่าช้าโน่นนี่นั่นค่าสินค้าสูญหายอะไรต่างๆนะครับที่เป็นดราม่ากันทุกวันนี้นะครับก็ลองพินิจพิจารณาดูนะครับในส่วนของท่านไหนนะครับที่มีความคิดความฝันนะครับอยากจะทำร้านถูกดีนะครับแต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมยืนยันตลอดมานะครับว่าการทำเองดีที่สุดไม่ต้องมาขึ้นกับใครไม่ต้องมาแบ่งกำไรให้ใครโน่นนั่นนี่บริหารจัดการเองนะครับก็นั่นแหละเนาะ พินิจพิจารณาดูนะครับสำหรับรายได้นะครับเดือนมกราคมนะครับเดี๋ยวเดือนถัดไปก็ทุกวันที่เจ็ดนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังนะครับผมก็ เหมือนเดิมครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากให้กำลังใจในการกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์รัวๆให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ และขอการทุกคลิปเลยนะครับว่าที่ partner ท่านไหนนะครับที่ตัดใจสมัครแล้วก็ตอนเซ็นสัญญานะก็รบกวนนะครับ พิมพ์คำว่าสมัครหรือเขียนนะครับ ร้านแนะนำลงให้หน่อยนะครับ พิมพ์คำว่านะครับ เขียนคำว่านะครับ จะเป็นโชควิยาหรือเฟย่าก็ได้นะครับผมโชควิยาถ้าเป็นโชควิยานะครับโชควิยาพาณิชย์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์รหัส ที เอช ศูนย์ศูนย์สองสี่หกแปดนะครับแล้วก็เฟย่ามาร์ทนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ที เอช ศูนย์ศูนย์เจ็ดหกสี่ห้านะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็อยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับ ท่านสามารถโทรมาหาทักมาหานะครับ ปรึกษากันได้นะครับ ดูแลกันยาวๆ จนถึงเปิดร้านเลยนะครับผมถ้าใส่ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ